ในช่วงนี้นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกอากาศร้อนเหลือเกินน้องๆหนูๆเขาเลยไปเล่นน้ำกันค่ะบรรยากาศจะน่ารักขนาดไหนไปเล่นน้ำกันที่ไหนติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ น้องๆหนูๆนะคะแห่กันไปเล่นน้ำค่ะที่ลำคลองส่งน้ำเข้านาในพื้นที่ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมท่ามกลางอากาศที่ร้อนกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะผู้สื่อข่าวแอบบอกว่าเอ๊ะตรงนี้จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่หรือเปล่านะคะพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นคลองส่งน้ำโครงการสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลตำบลหัวรอนะคะหมู่หนึ่งประชาชนในพื้นที่ตำบลหัวรอนะคะที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงพาน้องๆหนูๆออกบ้านไปเล่นน้ำกันเลยค่ะซึ่งคลองแห่งนี้เป็นคลองส่งน้ำแบบเล็กๆนะคุณผู้ชมค่ะกว้างประมาณสองเมตรลึกประมาณครึ่งเมตรสภาพอากาศในเมืองพิษณุโลกตอนนี้
อืม
สี่สิบ องศาเซลเซียสเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีน้องๆเนี่ยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเล่นน้ำบรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อ่า แต่เลขสี่เหมือนอายุเราเลยค่ะ <laughs> คุณค่ะ
<laughs>
คลองนี้นะคะก็ได้เริ่มส่งน้ำมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะแล้วก็กำลังจะมีกำหนดการหยุดสูบน้ำในเร็วๆนี้เนื่องจากว่าน้ำของกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำนั้นมีเพียงพอต่อการทำนาแล้วแต่ณวันนี้ก็ยังคงสูบน้ำอยู่ค่ะก็เลยมีการให้ประชาชนนั้นมาเล่นน้ำกันนะคะทีนี้พอเน้นปุ๊บลูกเด็กเล็กแดงเขาก็มาเล่นกันเป็นจำนวนมากเลยนะขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆก็มาตั้งร้านขายเมนูอาหารกันอย่างง่ายๆเช่นลูกชิ้นปิ้งผัดไทยยำนะคะแล้วก็เครื่องดื่มคลายร้อนขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนายมังกรกันชูรองนายกเทศมนตรีตำบลหัวรอนะคะก็เปิดเผยว่าคลองแห่งนี้เนี่ยเป็นคลองส่งน้ำที่ดูแลโดยเทศบาลตำบลหัวรอร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำของตำบลหัวรอค่ะซึ่งโดยทั่วไปแล้วชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหัวรอก็ต่างรู้กันดีว่าตอนนี้เขาจะมีการส่งน้ำไปนาอ่าทีนี้เขาก็เลยพากันมาเล่นน้ำแต่ปรากฏว่าหลังสงกรานต์เป็นต้นมาสภาพอากาศร้อนจัดแล้วก็ร้อนอบอ้าวมากนะก็เลยมีการบอกต่อกันทางโซเชียลอย่างต่อเนื่องทำให้จุดนี้กลายเป็นจุดเล่นน้ำที่หนาแน่นขึ้นทุกวันเลยค่ะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่าสภาพน้ำนั้นตื้นเด็กเล็กๆเนี่ยนะสามารถเล่นได้ด้วยคุณก็ดูสินะ
ใช่